ถอดเขี้ยวเล็บไว้
ไว้ไว้
ทิ้งไว้กับเมีย
ไม่ทิ้งไม่ไม่ทิ้งอะ
อ๋อ
ซ่อนไว้เองไม่ให้เมียเก็บ
อ๋อ
เพื่อเผื่อวันหนึ่งเราเอามาใส่ได้
เอาเก็บไว้ ทำไมเป็นคนอย่างงี้ทำไมเป็นคนอย่างงี้
รับงานว่ะอะไรแบบ
โอ้ โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
นะพบกันอีกแล้ว
กับรายการ Rattikan สร้างเรื่องนะครับ
เนี่ย ดูวันนี้
อ่า
วันนี้เรื่องราวของเราก็มาไกล
ใช่มาไกล
มาไกลนะครับเรามีหนุ่มแขกรับเชิญเราจากเชียงใหม่นะครับผมเป็นแรปเปอร์จากเชียงใหม่อ่า
ใช่ อ่ะ เป็นหนุ่มเหนือหนุ่มเหนือ
หนุ่มเหนือหนุ่มเหนือหนุ่มเหนือลูกครึ่งด้วยแบดบอยเห็นว่าเรื่องราวของเขาก็
ครับผม
เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ลึกลับลึกลับ
อ่านะอ่านะนะเดี๋ยวเราเราเชิญเราเชิญเราเชิญเข้ารายการเลยดีกว่า
ครับผม โอเค
ครับผมเดี๋ยวเชิญเป่เล่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป่เล่สวัสดีครับ
ครับ
อ่า อ่ะเป่เล่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
โอเค
สวัสดีครับผมเป่เล่ครับ เอ เค เอ MachoStillHigh you know
เนี่ยอย่างเงี้ยนะอ่าฮิปฮอปฮิปฮอปฮิปฮอปมันนี่มาจากเชียงใหม่เลยนะฮะ
ครับมาจากเชียงใหม่ครับตอนนี้มาอยู่ที่กรุงเทพครับ
นี่ อืม
สวัสดี
กูกำลังจะโม้ที่แรกว่ากูซื้อตั๋วให้เขามา
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเขามาอยู่กรุงเทพอยู่
<laughs>
เฮีย
แล้ว
อยู่กรุงเทพ
โมโมไม่ทันโมไม่ทัน
เออ
อ่าฝากผลงานหน่อยมีผลงานอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ผมมาทำอยู่กับค่าย HeavyStudio ครับ
อืม
ค่ายพี่เฮง
ใครพี่เฮงใช่ไหมพี่เฮงนั้นหนวดเนี้ยหนวดเยอะๆไม่รู้ว่าหนวดหรือหมอยติด
ครับ
ทำไมทำไม
<laughs>
นะ
เราแซวเขาได้ขนาดนั้นอ่ะ
เออใช่ใช่นั้นหนวดนี่ก็ทำ organize เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เฮฟวี่เฮฟวี่นี่มีงานซันเซ็ตงานอ่าพาราไดซ์
ครับ
แล้วก็อีกหลายๆงานนะครับก็ลองไปติดตามดูเนี่ยโปรโมทให้เขาเฉยเนี่ยตังก็ไม่ได้สัตว์แม่ง
แล้วก็ไปเจอ
ไม่รู้เพื่ออะไรเอาของเราดีกว่าโปรโมทตัวเองก่อนดีกว่า
ครับ
มีผลงานอะไรไหม
ตอนนี้ผมปล่อยไปกับค่าย Heavy มีเพลง MoneyCallin ครับ
Wake up in the morning มันได้เวลาที่รอเว้
อ่าแจ้งสมาชิกก่อนว่าเรื่องโควิดอะไรนี่พวกเรานี่ตรวจกันเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะมาสัมภาษณ์รายการกันอะไรอย่างนี้ครับผม
ครับ เซฟไม่ออกไปไหนเลยอยู่แต่บ้าน
ใช่ save ตัวเองดูใบได้นะครับแต่ไม่เอามาให้ดูหรอกแต่มี <laughs> ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะเพื่อนๆทางบ้านตรงนี้ก็ไปไหนมาไหนก็ safe safe กันหน่อยครับอย่างนี้เอเล่เขาบอกว่า
ครับ
คนกลางคืนเนี่ย
อ่า
เป็นคนเจ้าชู้คนทำงานกลางคืนคนที่เป็นไม่ใช่แค่ทำงานกลางคืนอย่างเดียว
อืมอืม
คนที่เป็นนักดนตรีศิลปินและยิ่งเป็นลุค bad boy อย่างเงี้ยเป็นฮิปฮอปเนี่ยเรามีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้
มันจริง จริงๆมันมันก็ไม่ผิดนะครับที่เขามองเพราะว่าเราทำงานในที่อโคจรด้วยแล้ว
แล้วเราเจ้าชู้ไหม
ก็มีบ้างครับเอาจริงๆก็มีผู้ชายธรรมดามันก็ต้องเจ้าชู้นะครับ
เฮียไม่เจ้าชู้ก็เหมือนกูไม่มีพี่
<laughs> แต่ว่าแต่ว่ามันก็เราก็มีแฟนแล้วไงครับ
แฟนเราก็เลิกนะพี่ถูกไหมครับ
ใช่ไหม เรื่องหรือเปล่านี่ไม่รู้
<laughs> คือตอนนี้ก็แบบ นั่นแหละเราก็มีแฟนแล้วเราก็เหมือนแบบแค่ถอด
ถอดเขี้ยวเล็บไว้
ถอด ไว้ไว้
ทิ้งไว้กับเมีย
ไม่ทิ้งไม่ไม่ทิ้งอะ
อ๋อ
ซ่อนไว้เองไม่ให้เมียเก็บ
อ๋อ
เพื่อเผื่อวันหนึ่งเราเอามาใส่ได้
เอาเก็บไว้ กูชอบอ่ะมันเน่เป็นไงเป็นไงเราแม่งแบดบอยเนี่ยเคยมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่แบบเราเจ็บ มากๆมีไหม
อืมมีมีนะครับเจ็บเจ็บเพราะตัวเราเองนะ
ประสบการณ์ที่ผ่านมา เอาเหรอ
เพราะเพราะเราทำเองอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
มันก็แบบว่าเหมือนตอนนั้นเรามีแฟนอยู่ใช่ไหมครับเราก็คบกับแฟนเราเนี่ยแหละแบบคบกันมาปีสองปีที่นู่นที่เชียงใหม่
ที่ ที่นู่นที่เชียงใหม่ อือฮึ
แล้วก็แบบว่าพอแบบว่าตอนนั้นผมก็ย้ายมาที่กรุงเทพ
อืม
แล้วเขาก็แบบเพื่อนเหมือนเพื่อนเขาอะ
อืมอืมเพื่อนของแฟนอ่า
เพื่อนของแฟนอะ เขามากรุงเทพพอดีแล้วแฟนเขาก็ฝากให้เราดูแลอะไรเงี้ย
อ
อื
อ่า
ม
ม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกก็
อ่าอ่า
ก็คือไม่ได้คิดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วพอพอดูแลไปดูแลมาปุ๊บไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยครับพอไปนั่ง
อ่า
ดื่มอะไรเงี้ย
เฮียมันว่ะ
แต่จริงๆแล้วแบบไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วพอมัน อ่ามันก็เผลอมีอะไรกันไปแล้วพอ
เอาเหรอ
ใช่แล้วพอ ตื่นเช้ามาก็แบบว่า
เดี๋ยวดิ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 เดี๋ยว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 
เอายังยังไม่ถึงอ่ะ <laughs> สายจะรวบรัด
เดี๋ยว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 
เอาต้องมีแบบ texture
อ่าคือคือไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
แล้วก็ต่างคนต่างดื่ม
ต่างคนต่างดื่มแล้วก็แบบว่า
อ่า มัน something ยังไงอ่ะมัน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 คือมันมี moment ไหนที่แบบว่าเฮ้ยตอนคุยกันแล้วมันรู้สึกว่ามัน
มันแบบว่าตอนขากลับเราก็แบบว่าเออเห็นเป็นพี่พี่เพราะแฟนเราเป็นรุ่นพี่เราไงอันนี้ก็เออเห็นเป็นพี่สาวเขาไปส่งเขาที่โรงแรมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชวนนอนด้วยแล้วเราก็เลยแบบอ่า
อืม เฮ้ย เขาเขาเปิดหัวมาเองเลยว่าพี่นอนกับหนูไหมอย่างนี้เหรอ
แบบ นอนเป็นเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้ยนอนคนเดียวไม่ได้เฮียเมาแล้วกลัวผี
ไหลไหล
เฮียมันว่ะต่อต่อ
อ่า
ต่อต่อเอ้ยปกติเนี่ยแขกรับเชิญพวกกูที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะจะจะไปในมุมที่แบบว่าผู้หญิงนะแล้วก็เจ็บนะโดนโดนกระทำนะ
อ่า ใช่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 
เฮ้ยที่ไหนนี่มันนี่มันนี่มันชอบชอบชอบเอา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 อีกอีก
เออ
นั่นแหละครับแล้วก็คืนนั้นก็มีอะไรกัน
อืมอืมอืม
พอตื่นเช้ามาเราก็แบบขอโทษอะไรกันไปแล้วก็แบบคิดว่าเป็นความลับแค่นั้นถือว่าเราเราพลาดเมื่อคืนอะไรเงี้ยสุดืท้ายเขาก็ไปคุยกันกับ
อืม อ ม เฮ้ย
แฟนเราแล้วก็กลาย <laughs> พังพัง
นานไหมหลังจากที่มีอะไรกับกับกับคนเนี้ย
อืม
แล้วก่อนที่เขาจะไปบอกแฟนเราเนี่ย
ไม่นานเดือนเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยพอเขากลับไปประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย
เราก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกับเขาเลย
เหมือนไม่รู้ว่าเขาคุยกันก่อนหน้านั้นหรือเปล่าเพราะว่าแฟนผมก็รู้สึกแบบว่าเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ย
แต่เรารู้จักแฟนเรา เขาไม่ได้พูดหรอแฟนเราไม่ได้พูดกับเราหรอว่ารู้
เหมือนตอนแรกเขายังไม่พูดแต่พอแบบว่าเหมือนมามาตอนหลังเหมือนแบบพอมันผ่านมานานเขาคงแบบ
อ่ะเก็บไว้
เก็บไว้มานานแล้วอะไรเงี้ยก็พูดออกมาปุ๊บก็เลยจบกันตรงตอนนั้นเลย
เขาเปิดหัวยังไงแฟนเราพูดว่าไง
อ่าประมาณแบบว่าเป็นเพื่อนกันจะไม่พูดกันอะไรเงี้ยแบบมีเรื่องอะไรที่ไม่บอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมหมายถึงเขากับรุ่นน้องเขาเขาเอ้ยเขาเป็นเพื่อนเขากับเพื่อนเขา
เขากับเพื่อนเขา
คิดว่าเพื่อนเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยจะไม่คุยกันเหรอ
ใช่
อืม
คิด
แล้วไม่บอกไปกูไม่ได้คนเอานะเขาเอากูนะไม่พูดอย่างนี้เหรอ
<laughs>
แล้วเราพูดว่าไงเราพูดว่าไง
ก็เราก็พูดไม่ออกตอนนั้นนะครับ
เออนะ
แบบเออมันก็ขอโทษได้แต่ขอโทษแล้วบอกว่าเออเพราะเราก็ไม่รู้จะไปบอกไงว่าเอ้ยเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเราจะไปบอกว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืมอืม
อ่าอ่าก็ขอเพื่อนกันนะ
ใช
อ่ามันก็เกิดแล้ว
่
เออเออก็ด้วยแล้วเขาตัดสินใจไปแล้วไม่รู้หรอกว่าจริงๆ
ด้วย
story แม่งเกิดขึ้นมายังไงแต่มึงอ่ะนอกใจกูอ่ะเขาคิดแค่อย่างนั้นเว้ยว่า
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
กูอ่ะนอกใจ แล้วยังไงต่อจบ
ใช่แล้วหลังจากนั้นมันตอนนั้นจริงๆมันเป็นเรื่องตอนแบบเป็นวัยรุ่นนะครับ
ครับครับครับ
อืม
มันก็เหมือนเป็นเรื่องที่สอนเราอีกเรื่องหนึ่งเป็นบทเรียนว่าแบบเฮ้ยไม่เอาแล้วเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่าเข้าใจพี่
อื
เหมือนตอนนั้นเรายังแบบว่า
ม
คิดไม่ได้ยังแบบอ่าเป็นยังสนุกอยู่อะไรเงี้ย
สนุกอยู่ อืมแต่ถ้าเมียจับไม่ได้ก็
อะไรอีกเรื่อง
<laughs>
ก็อีกเรื่อง
หนึ่งเอออีกเรื่องหนึ่ง
ทำไมเป็นคนอย่างงี้ทำไมเป็นคนอย่างงี้
คนอย่างนี้
คิดดีไม่ได้เลยพวกเรา
ไม่ได้หมายถึงไปเลยนะกูเนี่ย
เออ พูดแบบคิดดีไม่ได้เลย
เออ แต่จริงๆก็ถ้าถ้าถ้าเป็นกูนะในมุมมองกูเองกูก็กูก็อาจจะไม่ได้พระเอกถึงขนาดแบบว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้อะเรารักแฟนอะไอ้เชี่ยด้วยด้วยด้วยความเขาเรียกอะไรนะความรู้สึกในการมึนแล้วอะมึนเมาแล้วอะ
เอาตอนนั้นเมาแล้วอ่ะ
เออแต่ถามว่าแม่งเหี้ยไหมมันก็เหี้ยมันเป็นเรื่องเหี้ยเว้ย
ใช่ใช่
เออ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 
แต่กูเก็บได้ไหมเหี้ยกูก็เก็บความเงี่ยนกูไม่ได้อะกูก็เก็บความเงี่ยนกูไม่ได้อะ
กูว่าเก็บความเงียบกูไม่ได้อะ
เออ
เอาตรงๆอะไอ้เหี้ยมึงเงี่ยนมึงบอกเฮ้ยพี่มาเอาหนูหน่อยไอ้เหี้ยมึงเห็นกูเป็นพระเหรอไอ้สัส
ถูก ก็ชวนขึ้นห้องไงเนี่ยว่า
เออไอ้เหี้ยมันเป็นความผิดร่วมกันเนี่ยจริงๆเขาก็เขาก็มีสิทธิ์แหละที่จะบอกแฟนเราแต่ถามว่าแม่งผิดร่วมกันแม่งผิดร่วมกัน
อืม ใช่
ชัดๆด้วย
ครับ
แต่เราก็ยอมรับถือว่าเราก็พระเอกเรา
อืม
แต่สุดท้ายเขาก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่เรา
ก็โอเค เรากลายเป็นคนนอก
เรากลายเป็นคนนอกไปแทน
เออ
คือแม่งตอนหลังที่จากมีอะไรกันแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คุยกับไอ้น้องคนนี้เลยไอ้ไอ้ผู้ผู้หญิงคนนี้เลย
ครับไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้เจอไม่ได้อะไรเพราะตอนนั้นเป็นสมัยเรียนแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปทำงานเขาก็คงไปมีครอบครัวหรือว่าอะไรของเขาไปแล้วครับ
อื ม ก็แยกย้ายกันไป
ใช่
อ่ะ
อื
เข้าใจ
มมีอะไรเสริมไหมอ้วน
มันถือว่าเวลาเป็นเวลาเปลี่ยนแปลงพอดี
อ่า
ถามว่ามันผิดไหมมันก็ผิดแหละ
ใช่
อืม
แต่ว่ามันก็นะ เข้าใจอะอารมณ์มันตอนนั้น มากันทุกคน
เออ
มา
เหมือนกับมีคนมาพูดเป็นเรื่องความ ของของตัวเองบ้างไม่ใช่แบบเกิดจากอีกฝ่ายกระทำบ้างนะ
อืมอืม
สำหรับ อี พีนี้มันก็สนุกดีผมชอบ
แต่มันก็ มันก็ทำให้เราเจ็บเหมือนกันไงครับว่าเราไม่น่าพลาดไปทำแบบนั้นเลยถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่เสียผู้หญิงคนนี้ไป
อืม
อืม
อ่ะถ้าถามแม่งถามแบบแมนๆเลยถ้าแม่งย้อนกลับไปได้มึงเอาไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ขอตรง
เออเอาไหมถ้าย้อนกลับไปย้อนเวลากลับไปอีกทีหนึ่งอ่ะในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเอาไหม
อ่า เอาจริงๆนะพี่
เออเอาจริงๆอ่ะตรงๆอ่ะ
ก็เอาเอา
เออก็นั่นแหละ
เอาผู้ชายก็พูดตรงๆเอาแต่คงแบบว่ากว่านี้คงแบบต้องให้รัดกุมกว่านี้อะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ย
เออเอา กูนึกว่าจะเย็ดให้มันกว่านี้
<laughs>
เหี้ยคิดดีไม่ได้เลยกูอะ
เออ
ไม่ใช่เหรอ
เออเออ
เออแล้วมีมีเรื่องหนึ่งที่อยากถามเว้ย อันนี้ถามเกี่ยวกับมุมมองเรา ว่ามันจะมีมีมอยู่มีมหนึ่งที่ออกมาแล้วก็บอกว่าจงเลือกผู้ชาย ที่มึงไม่ต้องไปดูดวงอะรู้สึกยังไงกับมีมนี้
เรื่องผู้ชายที่ไม่ต้องไปดูดวง
เออบอกผู้หญิงเนี่ยเหมือนเขาเป็นเป็นมีมที่มาสอนผู้หญิงว่ามึงจงเลือกผู้ชาย
ที่ไม่ต้องไปดู
ที่มึงไม่จำเป็นต้องไปดูดวง
อ๋อ
อ๋อเพราะผู้หญิงอะชอบเป็นชอบ
อืม อืม
ผูก
คนชอบดูดวงชอบเอาดวง
อืม อืม
ชอบ
ตัวเองไปดูกับแบบใช่
ไปผูกกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ใช่ประมาณนั้นพี่
คิดยังไงว่าอ่ากับกับไอ้คำถามเนี่ยที่ที่เขาคำสอนนะมันเป็นคำสอนจริงๆ
จริงๆผม
อ่า
นะ เหมือนเป็นคำบอกผู้หญิงว่ามึงเนี่ยต้องเลือกผู้ชายที่มึงอ่ะไม่ต้องไปดูดวง
อ่าก็จริงๆแล้วมันคือ destiny อ่ะผมลิขิตมากกว่า
อืมอืมอืม
ทุกอย่างมันมันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกคนเราจะมาเจอกันหรือว่ามาอะไรมันเป็นอาจจะเป็นกรรม
อืม
นะ
อืมอืม
อ่าถูก
มันอาจจะเป็นกรรมแบบว่าเอออาจจะมาเจอช่วงชีวิตนี้เป็นกรรมที่แบบว่าเออเราเคยสร้างกรรมไม่ดีมาเออเป็นมาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวรแต่มาในรูปแบบเป็นคนรักของเรา
อืม อืม
อ่า
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะเดินไปเจอใครที่ถูกใจหรือเปล่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตรงกับในใน
ในดวง
อืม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 
ในดวงที่เราแบบอันนี้ก็ได้ แค่ถูกใจมันก็แบบ
ก็โป๊ะปะไป
ใช่ครับ
อืมอืมอืมจริงแล้วเนี่ยกูกูไม่ไม่ไม่ได้เสียดสีนะแต่กูปากไม่ค่อยดีด้วย <laughs> ไม่ได้เสียดสีแต่บอกว่าทุกๆอย่างไม่ว่าจะชีวิตเราหรือจะเป็นความรักขบวนความคิดหลายๆอย่างเราอ่ะอย่าหาใครมาชักจูงเราเลยเว้ย
อืม
กูไม่ได้ว่าหมอดูนะเขาก็อาจจะมีหน้าที่การงานของเขาที่เขาจะต้องทำแบบ
อ่า
อ่า
นั้นเพื่อให้คนมาเชื่อคนมาศรัทธาแต่ถามถามกูอ่ะนี่นี่นี่ความคิดส่วนตัวกูกูรู้สึกว่ากูต้องศรัทธาตัวกูเองก่อนนะ กูถึงจะทำที่อะไรได้สำเร็จอ่ะ ครั้งแรกเลยความรู้สึกแรกของกูเนี่ยกูต้องศรัทธาตัวกูเองก่อนเว้ย
อืม
อืม
ว่ากูเนี่ยมีรักที่ดีแล้ว
ครับ
กูก็จะเป็นตัวกูเองในความรักแบบนั้นแล้วกูรู้สึกว่ากูจะต้องเดินไปกับผู้หญิงแบบเนี้ยยังไงยังไงยังไงกูจะทำตัวของกูดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กูอ่ะไม่นีดอ่ะไม่นีดตัวกูเองอ่ะแล้วกูรู้สึกว่าเฮียความรักกูแม่งไม่ดีเลยไม่ต้องหมอดูหรอก เฮียตัวมึงเองนั่นแหละมันก็ไม่ดีอ่ะมันก็รู้สึกว่าชีวิตมึงก็จะไม่ดีแล้วการทำงานมึงก็รู้สึกว่าไอ้เฮียแม่งเหนื่อยว่ะแม่งท้อแท้ว่ะมึงไม่ต้องดูหรอกหมอดูอ่ะไอ้เฮียดูตัวมึงเองนั่นแหละส่องกระจกแล้วบอกตัวมึงเองไปเลยว่าไอ้เฮียกูมีศรัทธาตัวกูเองนะกูจะต้องเดินไปให้ได้นะ
อืม อืม
กับงานชิ้นนี้กับความรักครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคุณอินอินยังไงไม่รู้นะ
กูอินกูอิน
เพราะว่าเหมือนคุณจะทำอะไรในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กผมเห็นอยู่นะ
อะไรนะ
คุณมีมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่ไม่กูกูแค่งงกับตรรกะนี้เว้ยว่าไอ้เหี้ยจะเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งมึงต้องแบบเลือกคนที่มึงไม่ต้องดูหมอดูเหรอไม่ดูดวงเหรอไอสัตว์มึงโสดมึงก็ดูหมอดูดูดวง
อ๋อ อืม เออ
คนมันจะดูคนมันเชื่อมันคือเรื่องเรื่องนั้นเว้ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อมันก็ห้ามกันไม่ได้หรอกครับแต่ผมก็แค่เสนอแนะว่าจริงๆมันควรจะต้องเป็นอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ครับ อ่าอ่าอ่า
อืมมันคือเรื่องธรรมชาติอะนะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่รับรองคลิปนี้ออกกูโดนด่าแน่นอน
เออ มันเลย
นี่ครับ
อ่ะ
มาเราเข้าเรื่องกันต่อไปของรายการเราดีกว่าพี่มีเรื่องที่จะแบบเป็นคนที่แบบพี่เก็บความลับของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม
เรื่องเกี่ยวกับความรักที่แบบเหี้ยๆหรืออ่ะดีก็ได้
เออ
โดยที่พี่ไม่ต้องเอ่ยชื่อคนนั้น
อืม
เปิดหีบมาเปิดหีบมา
อ่า
เปิดหีบไหมเปิดหีบไหม
เป็นเรื่องเพื่อนนี่แหละครับเพื่อน
ครับ
เพื่อนเขาก็แบบว่าเขาก็มีผู้หญิงอยู่คนนึงอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
มามาคุยกันใน Facebook อะไรเงี้ยก็คุยกัน
วงการเพลงไหมเพื่อนคนเนี้ย
ก็ก็ครับอยู่อยู่ในวงการเพลงด้วย
นี่กูขี้เสือกกูบอกแล้ว
แล้วก็ แล้วก็แบบว่าเขาก็แบบว่าเออมาบอกผมว่าเฮ้ยคนนี้เว้ยดีเว้ยคนนี้แบบช่วยกูดีมากทำงานอะไรทำงานบ้านดีมากเลยเป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่าแล้วเขาก็แบบว่ามาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแบบเออช่วยเหลือกันนะเว้ย ผมว่าเออดีถ้ามันดีมันก็ดีไปเว้ยเพื่อนยังไงก็ดูแลกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ห้ามหรือว่าอะไร เพื่อนแค่แบบมาเล่าให้ฟังไม่ได้มาขอคำปรึกษาหรือว่าอะไร
อืม อืมอืม
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งมันก็แบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเซ็งว่ะกูเลิกไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูแม่งถามทำไมวะมึงเลิกทำไมวะบอกเหี้ยแม่งเป็นเด็กรับงานว่ะอะไรแบบ
โอ้ย
โอ้ โอ้ ไปดู EP หนึ่งนะครับ ไปดู EP หนึ่งนะครับ
เออแบบว่าเฮ้ยแม่งเป็นเด็กรับงานแล้วแบบเอ้าแล้วยังไงเนี่ยบอกมึงไม่รู้เหรอเฮ้ยไม่รู้เหี้ยเขาแม่งแบบ เขาสร้างเรื่องขึ้นมาแบบ ให้กูแม่งหลงเชื่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่เพื่อนผมคนนี้มันเป็นสายเปย์อยู่แล้วไงแล้วแม่งบอกผมว่า
อืม
มึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยผู้หญิงแม่งมันบอกว่ามันไม่โง่ผมว่าเฮ้ยมึงโดนเขาหลอกไอ้เหี้ยมึงมึงโง่วะไอ้เหี้ยมึงโดนเขาหลอกไอ้สัสกูไม่โง่เว้ยเพราะกูรู้ว่ามันหลอกกูเอ้าเขาไม่งงอีกแล้ว
เอ้า ไอ้เชี่ย
ตอนนี้คืออะไรวะมึงรู้
หลอกไม่หลอกเว้ย
มึงรู้ว่ามันหลอกมึงแล้วมึงก็ให้เขาหลอกเนี่ยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ให้ก็หลอกเออ
แล้วก็
เอาเหมือนแลกกันหรือเปล่า
ก็บอกว่าเออมันก็คงคิดเป็นอย่างนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ้าวมึงได้มึงได้ของจากกูมึงได้สิ่งจากกูไปแต่กูก็ได้ตัวมึงไง
อืม น่าที่คืออ่า อ่าก็คงแบบ
อ่าอ่าอ่ามึงก็สร้างความสุขให้กูฟินได้อะไรอย่างนี้อาจจะคิดแบบนั้นน่ะคิดแบบนั้นแล้วก็รู้สึกดีไง
ใช่ จบจบไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็ win-win ก็ก็ก็ถือว่าโอเค
ใช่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 เลย
เอ
ใช่ใช่เลย
ใช่ใช่เลย
เป็นวินวิน
เอางี้เอางี้เอางี้ไหนๆคุยคุยคุยเรื่องเรื่องเด็กรับงานอ่าเด็กรับงานเนี่ยมันมีมันมีมันมีหลายอย่าง นี่เนี่ยกูรู้กูกูรู้ด้านนี้อยู่แล้วเด็กรับงานเนี่ยเขาจะมีงานงาน N N ตัวย่อเลยนะตัว N N นี่คือ Entertain
อืม
Entertain ก็คือไม่ได้มีอะไรแค่ชงเหล้า คอยบริการชงเหล้าพี่เหล้าหมดไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เขาเรียกเด็ก N
อืม
เด็ก Entertain แล้วก็จะมีเด็ก V เด็ก V ก็คือ วี พี เด็ก วี พี ก็คือเด็กที่เรา จ่ายตังค์แล้วเราก็ไปหลับนอนกับเขาจบ
อืม
อืม
แล้วก็จะมี เอ็น วี เอ็น วี คือ Entertain ก่อน สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง จ่ายบัคไปเท่านี้ อ่า ปุ๊บเขามาปุ๊บก็ไปกินเหล้ากัน Entertain ก่อน เอ้ยมีอารมณ์ร่วมกันปั๊บแล้วก็ค่อยไป
บิวก่อน
ค่อยไปวีไปจัดแบบ
อ่าอ่า
อ่า
แจ่มๆจัดเสร็จก็กลับอยู่ที่ตกลงกันแล้วจะมีค้างคืนหรืออะไรก็ว่ากันอีกทีนึง มีอีก
ทำไมคุณรู้เยอะจังอ่ะ ฮะ
อะไรนะ
ทำไมคุณรู้เยอะจังครับ
ผมศึกษาไง
เฮ้ยผมตั้งใจฟัง
อ๋อศึกษามาศึกษามา
ศึกษาศึกษาศึกษาผมเคยเจ็บเรื่องแบบนี้ผมก็เลย
ใน Google
<laughs> ผมตั้งใจ
ศึกษา
ใน Google หรือ
ฟังเลย
อะไรนะ
ไงใน Google หรือไง
ในใน Google ใน Google ใน Google ใน
อ่า Google
Google ไอ้ที่พูดให้ดูดีอ่ะ
อ่า
เหมือนขี้เสือกกันพอมึงเสือกมันรู้สึกแย่เหมือนกันนะ
เอางี้เรื่องอันเนี้ยเราจะยังไม่ค่อยเล่าดีกว่า
อืมอืมอืม
แต่อยากรู้ว่าคอมเมนต์กันเข้ามาแต่ค่อยให้ความรู้กันทีหลัง
อ่าอ่าอ่า อ่าเดี๋ยวเราให้ความรู้กันที่หลังเรื่องพวกนี้เรื่องพวกนี้จริงๆมันก็เหมือนที่บอกอะเพื่อนเป็นความรักของเพื่อนนะก็แค่แลกกันวินวินไม่มีอะไร
เออเออเออ ครับ
การก็รู้สึกว่าเหมือนกูโดนหลอกเว้ยแต่เปล่ากูไม่หลอกมึงหรอกกูก็หลอกมึงอีกทีนึงนี่แหละอ่าก็เหมือนว่ากูจ่ายตังค์
เออ
เออจริงๆมันอาจจะลึกกว่านั้นก็ได้แต่เราไม่คิดว่าเพื่อนเราลึกขนาดนั้นนะ
ให้มึงไอ้เหี้ยมึง อ่าอ่า แต่ถามความรู้สึกปกติเรามันก็โดนผู้หญิงหลอกนะ
หลอกซ้อนหลอก <laughs> ใช่
ใช่ป่ะ
อ่าใช่ แต่เขาเพื่อนเขารู้สึกว่าวินก็จบ ก็
เออก็โอเค
ก็ไม่เจ็บปวดมาก
อาจจะจ่ายแบบบุฟเฟ่ต์อาจจะจ่ายไปทีเดียวแล้วก็
อ๋อสายเติมเงินกับรายเดือน
อ่า อ่า
อ่าใช่
<laughs> อะไร
ใช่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 
คุณเติมเงินหรือรายเดือนครับ
อ๋อรายเดือนครับ
ส่วนใหญ่เติมเงินใช่ไหม
รายเดือนรายเดือน
อ๋อใช้รายเดือนเหรอ
รายเดือน
อ๋อ
ชอบจ่ายทีเดียว โอ้
อ้าวโอเค ไหนๆก็ได้ไหนละอ่ะ
อ่ะ ให้พี่ฝากผลงานนิดนึง
โอเค
ครับผมตอนนี้ผมมี ทุกแพลตฟอร์มครับเพจ MachoStillHigh ครับฝากติดตาม Subscribe ด้วยครับผม
ครับผมแล้วเดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างให้
ได้
อ่า
ครับผมยังไงรายการนี้ขอจากลาเท่านี้ก่อนแล้วเจอกัน
อืม
EP ต่อไปยังไงก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
ครับผม
EP ต่อไปครับ
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ